วันนี้มีงานนะคะ เดี๋ยวจะ แต่งหน้าไปทำงานกันเนาะ ก่อนอื่นเลยลง มันหมดอ่ะ อันนี้เป็น sunscreen นะคะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะมารับละ ย่า
ต่อไปเดี๋ยวชมพู่จะลงเป็นรองพื้นนะคะ อะไรก็หมดนะคะ เราต้องรู้จักประหยัดนะคะ
ลองหน่อย
จากนั้นตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ
ถึงนั้นก็จะมี
ปกปิดบริเวณที่เป็นรอยดำรอยแดงนะคะ
เดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยทำคลิปแต่งหน้าเลยอะ เสียงแบบเสียงดังมากว่าวันนี้น้องชายอยู่นะคะแล้วก็มันก็ดีดกีตาร์น่ารำคาญหนู เดี๋ยวดูลงของนะ วันนี้ชุดแบบชุดเดทวันนี้ชุดใส่ เลนเดส so cute วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบเบาๆเบาที่สุดกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฏิพี อ๋อไม่ใช่กู แล้วก็ มันจะไม่มีแปรงเราก็ใช้นิ้วเป็นการไฮไลท์ โอเคแล้ว
การแต่งหน้าในทุกคลิปนะคะ อย่างที่ชมพู่บอกไปนะคะ ในส่วนของการไฮไลท์ดั้งนะคะ เป็นอะไรที่ชมพู่ชอบมากที่สุดนะคะ ชมพู่เป็นคนที่แต่งหน้าเร็วมากนะคะ เวลาออกไปเต้นนะคะ ก็ 5 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ชมพู่ก็บรรจงนะคะ เบนตรงเบ้าตานะคะ ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ
วันนี้แต่งเป็นธีมอะไรเดียวปกติงานคือฉันจะแต่งเป็นดำน้ำตาลใช่ปะล่ะ แล้วคอนแทคเลนส์ก็ไม่มีนะคะเราขึ้นเวทีก็มองไม่เห็นเพราะฉันมีปัญหาด้านสายตามากๆ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ชมพู่ก็จะลงเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ บริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็จะทำการเบนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเบนผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ มันเลอะไปนิดนึงนะคะ เราแก้ไขได้นะคะ
เป็นอันนี้นะคะ อุ๊ย ดู
และฉันก็เบนเตลิดไปอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ เบนเปลือกตาบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเบนเปลือกตาล่างกันนะคะ ให้ดูมีมิติแล้วก็ดูฟุ้งๆนิดนึงนะคะ
แล้วก็สีนี้เบน
แล้วก็ใช้สี น้ำตาลอ่อนเป็นประกายนะคะ มาเบนตรงเปลือกตานะคะ ให้เต็มกรอบเลยนะคะ เกลี่ยมาตรงบริเวณหัวตาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเซ็กซี่ให้แก่เบ้าตาค่ะ
นี่งานกลางคืน อายไลเนอร์
ต่อไปก็มากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ เพื่อความโฉบเฉี่ยวเซ็กซี่นะคะ ให้กับดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนคิ้วนะคะ เป็นอะไรที่ชมพู่ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ การเขียนคิ้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ ปัดแก้มให้แดงนะคะ เหมือนมีเส้นเลือดฝาดขึ้นอยู่บนบริเวณใบหน้านะคะ ค่อยๆบรรจงแท็บลงไปบนผิวหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ ก็ค่อยๆดัดนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ดัดออกมานะคะ ขนตาก็จะหลุดออกมากับที่ดัดขนตานะคะ
โอเคแล้วนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ เหลือติดขนตานะคะ ก็ ขนตาอยู่ไหน ขนตาอยู่ไหนไม่รู้ ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ขนตาก็ยังไม่ได้ติดดีนะคะ สีปากวันนี้ก็จะเลือกเป็นสีส้มนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ บ๊ายบาย